ดูผลงานผมครับ หนึ่งพันผมห้ามขึ้นให้เลย โอ้ ยองก้อนนี่ผมใหญ่มาใหม่ครับจุดนี้แหละ เสร็จ อึ๊บ นั่นไงขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งสองสาม ปึ๊บอึ๊บ เอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ สวด สวดนั่นไง ปึ๊บอึ๊บ เอ้ย สวดซาด ติดไม่เด้อ ฮึบ มีตัวไหมนั่นนั่น สวัสดีครับผม วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมพามายกยอครับ ลมแรงดีวะนี่ อาจจะอู้ๆหน่อยเด้อพี่น้อง ว่าจะมาหายกยอไปทำเหยื่อชะโดครับแล้วก็ถ้าได้หลายเราก็จะไปกินครับผม เดี๋ยวคอยติดตามกันครับ ทั้งชะโดทั้ง ปลานิลแหละได้หลายก็จะไปกินครับเป็นหาเหยื่อปลาชะโดครับหาปลาดุกยากครับช่วงนี้ ตัวน้อยๆมันไม่ค่อยมีมีแต่ตัวใหญ่รุ่น3 ตัวโล4 ตัวโลอย่างมันปลาชะโดมันกัดแล้วมันไม่เต็มเบ็ดครับกัดไปโดนเบ็ดน่ะพูดง่ายๆ ใส่สองขอไปก็ไม่โดนครับเป็นพานผลใส่นะผมยังไม่ได้ใส่อีกที นี่ก็จีมาหาปลานิลไปใส่ครับ เดี๋ยวประกอบย้อนครับเนี่ยพานผลกำลังจะตามมาครับ โอ้ลมเย็นสบายครับแต่ว่า ยอกับที่กลางยากนะครับเพราะนี่ยกยอกับเชิงยกยากครับ ถ้าลมแรง ลมแรงหลายก็ไม่ดีครับ ยอที่ใช่วันนี้ก็จะเป็น2 เซนครับ2 เซน 5ตายอ2 เซน 5ครับ2 เซน 5นะอีก7 ศอกครับ โอ้ผ่านฝนมาพอดีครับผม เอายอลงน้ำแล้วครับ
เออเดี๋ยวนอนรอนอนรอ
มีคนมาให้กำลังใจด้วยครับ
สู้สู้
ผ่านผลครับผม
ครับพี่น้อง
<laughs> ผ่านผลมาให้กำลังใจครับ
หาบอลเล่นนี่แหละครับ ผมมีบอลไปฮะเล่นกับหมูกับพวกไป นอนดูก็ยกยอ
เดี๋ยวยกยอแล้วได้เหยื่อเราจะไปใส่ชะโดกระอ่างครับ มารุ่น ครั้งแรกครับผมครั้งแรกครั้งแรก มาครั้งแรกหมานไหมเนาะ
ยกแรกยกแรก
มันหมานมันหมาน สวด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  อุ้ยนั่นไง2
เออ
แต้มครับได้เหยื่อแล้ว
หาเหยื่อนี่
ให้เหยื่อให้เหยื่อ พอได้ก็กินมันก็สูง <laughs> ก็สูงใหญ่ ปลาอย่างยาว นี่เลยสองตัว สองเซนยังว่านะครับพอดีเลยเลยนี่ทำตัว
ยิงลมแรง
เดี๋ยว
หวานแห่เด้อ
พานไก่ก็อยู่บ้านไม่ถูกครับมาสมทบกันทีหลัง พานไก่เอาแหไม่ได้ จักเซนเลยดูนี่จักเซนพัน
5 เซน
โอ้แห5 เซน มานั่งดูตั้งนานว่า ยึกยักยึกยักพอเห็นปลาใหญ่ขึ้นเรื่องจึงเอาเรื่องแหละครับนี่จึง
เอาไว้มกเอาไว้มก
ไว้มก
เดี๋ยวก่อไฟรอนะก่อไฟรอ
<laughs> ผ่านฝนบอกก่อไฟล้อแล้ว <laughs> ผมก็ยกหลายๆตัวเลยล่ะครับแต่ไม่ได้ถ่ายพี่น้องเลยดู
มัวแต่ปล่อย
เอาเลย มัวแต่คุยกันอยู่เอาคราวนี้แหละจะได้ถ่ายดูครับ ดู
ดูแล้วบ่ติดซับนี่ถ่ายแล้วบ่ติดซับนี่
ยกโชว์เลย ยังวะ เดี๋ยวมาดูติดไม่ติดรอรุ่น
กล่องก็เรียกว่ากล่องไม่หมาน
<laughs> เอา 1 2 3
<laughs> เฮ้ย
อึด อึดนั่น
เฮ้ยติดมาแตะหูเลยวะ ตัวเดียวนี่แหละ
ข้างนอกยอด้วย โอ้
<laughs> หลอดมัน หลอดมัน
ไปเยอะไปเยอะไปเยอะพี่น้องไปเยอะ สามตัว โอ้อยู่สูงมองไม่เห็นดอก
ครับ สวัสดีครับ
ลงมาปะ นี่
ครับผมครับ
เอาปลาหน่อยครับไปทำเหยื่อ ฟานไก่ลงน้ำแล้ว
ไปเป็นไม่ได้เลย หมุน
<laughs> จะไปไหนมาไหนไหมนี่
มันจะไปอย่างนี้เรือ
ไม่ใช่ พี่มากเด้อบอยจะพายอยู่ที่เก่าวนไปวนมา ฟานไก่อยู่ไปหวานแหครับ
วันนายอก็นี่นะไก
รอรุ่นรอรุ่น โอ้พายเยอะเนี่ยเอออ่ะ
วันนายอนี่นะ
เดี๋ยวรอรุ่นครับ จะพานไก่ ไก่ก็หากินหากินจริงๆครับนั่น <laughs> ผมย้ายมาจุดใหม่ครับรอบนี้มารุ่นกันพี่น้อง รุ่นกันรุ่นปลา อุ๊บ อุ๊บอุ๊บนักแท้ โอ้ติดต่อ โอ้ยออกเมื่อป่า รอดแล้วอ่ะ ไหนล่ะปลา ติดต่อครับตะกี้นี่ ยกก็ขึ้นเลย ปลาเลยออกหมดเลย ยกไม่ทันจ้อย
โอ้หลายเลย เต็มเลย
มีตัวบ่
ยังหลายว่ะ
ลงมายกยอกันอะไร
เอาผ่านไก่จัดการเลย ผ่านไก่กำลังจีวานครับ เออต่อโอ้ นี่แหละครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับผม การหาอยู่หากินครับ
โดนเป้าหรือ
<laughs> หวานขายตลาดเช้าครับ แต่ก่อนทำอาชีพหวานแหขายครับ <laughs> โอ้ดูดรุ่นโอ้ โอ้ยมันต้องแห2 เส้น 5เนาะ
ได้เลยอุ้ยมีดึกด้วยมีดึกด้วย
โอ้มีตึกด้วยพันไก่บอกมีตึกด้วย
เรียกใหม่หรือเปล่าวะ
<laughs> เฮ้ยทำไมมันดึงไม่ขึ้นเรา มัน
โอ้เม็ด
ทำไมเห็นดึงขึ้นล่ะ
ไม่นะไม่นะเต็มเลย
เอา รอลุ่นก็พันไก่ไปด้วยครับ จะกล่องจีนนะอยู่นี่อยู่ยังไกล มีตัวไหม ฟางลุ่นอยู่คนลุ่นก็ลุ่นครับ นั่นไงโอ้ <laughs> โอ้ มีปลาตัวหนึ่งครับแต่พี่ไม้เต็มแห <laughs> ผมว่าอยู่ทำไมมันดึงไม่ขึ้นสักที <laughs> ช็อตนี้พี่น้อง ติดไม้เด้อ ฮึบ เอากระโดดโชว์ดู โอ้โห ต้องตัวหน่อยๆครับเอาไหมเอาไหม รุ่นเนี้ย ดู ปึ๊บอึ๊บ เอ้ย สวดซาด ไหนตัวมัน โอ้ ไปสวย เอาตัวนี้ไปก่อนอยู่นอก ยอ นอกยอตัวนี้ ให้เป็นปลาเหยื่อครับ ปลาเหยื่อ ตัวใหญ่เลย มาไปสวยครับ ปลาหมกปลาหมก เฮ้ย นี่ครับตัวงามเลยเลยนี่ <laughs> ลงไปก่อน ครับ ครับเลย ลงไป ชิว เนี่ย เวลาวางยอต้องค่อยๆวางครับวางให้มันเสมอ ให้ตีนมันเสมอครับมันจะปลามันจะถูกดี แต่การลมแรงขนาดนี้ก็โอ้วางยากมาก ไม่ <laughs> ใส่สวย มาลุ้นน้ำกันครับ มีตัวไหมนั่น นั่น โอ้5ตัวเลย6ตัวเลยครับ <laughs> ตัวใหญ่อุ้ยคือสูงแท้ นี่ ดูพี่น้อง ไม่มาเป็นฝูง <laughs> เป็นฝูงเลย โอ้ตกออกไปแล้วตัวนึง มีหมานไหมเนาะครับรอบนี้ มาดูกันผมจะมีหมานไหม โอ้ โอ้ มี3ตัวครับรอบนี้มี3ตัว มา3ตัว3ตัวครับ ครับ มีตัวไหมเนี่ย อุ้ยโอ้มีตัวอยู่3 2ตัวน้อยๆตัวน้อยๆก็เอาครับ เหยื่อจะโด ยองก้อนนี่ผมใหญ่มาใหม่ครับจุดนี้แหละ เป็ด อึ๊บ นั่นไงขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง2 3 4โอ้โห ไม่ เจ็ดตัวเข้าไปเนี่ย <laughs> 5ตัว6ตัวครับนี่ โอ้ใหญ่มาจุดใหม่6ตัวเลยครับวางยอได้เสมอดี ไว้ ดูพี่น้องมาดู ไหน เยอะเยอะเยอะพี่น้อง นี่ ยังคักเลยไหมล่ะ แหม6ตัวครับ นี่ ตัวเข้าไปเนี่ย6ตัวใช่ไหมนี่นี่ สวยด้วยนะ ใส่เลย ภาพไปทุลักทุเลหน่อยนะครับ ว่ากันเด้อโอ้โห ทีเดียว6ตัวนี่แบบนี้แม่ยังคุ้มครับ ฮึบ ปลา เราลง ลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน ดูไปเรื่อย โอ้ลมแรง รุ่นต่ออีกครับ ลงไปพอนาทีครับลงไปพอนาที ใจร้อนครับใจร้อน ลงเลยยกเลย ฮึบ วุบ สวด สวดนั่นไง โอ้โหมาอีกแล้ว ไฟสวยด้วย โอ้ ไฟสวยด้วยพี่น้องเอ้ย อันนี้4 นิ้วครับตัวนี้ ว้าวขาวจั๊ว นะครับหางแดงหางแดงหางแดงพี่น้องหางแดง ใหญ่เลย มีอีก3ตัวครับ ต <laughs> รงนี้อีก3ตัว ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานผม
ไหนผลงาน
มันมัน หมานอยู่ดอก
ดูผลงานผมครับ หนึ่งพันผมห้ามขึ้นให้เลย
โอ้
โอ้ยเป็นไงล่ะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ ของผมครึ่งหนึ่งครับของพานไก่ครึ่งหนึ่งครับผลงานแห <laughs> ผลงานแหพานไก่แล้วก็ของผมดา พานไก่ได้หลายผมเพียงไปวันไม่กี่ชาดอก ถึง20ไหมน่ะ ไม่ถึง20ชาหรอก อ่ะพอได้กินครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมัน